ได้ยินเสียงฆ้องเสียงกลองพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีการมีงานอีหยังนะครับ เป็นประเพณีเก่าๆ นะครับ เป็นการแห่พระเด้อพี่น้องนะครับ มื้อนี้ความฮ้อนหัว 40 บวกแล้วพี่น้องนะครับ เพิ่นสิมีการประเพณีเก่าๆ พี่น้องนะครับ ของชาวพี่น้องอำเภอราศีตัวเฮานะครับ หลายๆ คนนะครับ หลายๆ พี่น้องนะครับ ซึ่งบ่เคยเห็นนะครับ นี่คือการแห่พระนะครับ ซึ่งพี่น้องหลายๆ คนนะครับ เมื่อก่อนนี่คนหลายๆ นะครับ ตอนนี้เพิ่นไปไสเบิดบุนะครับ ก็เลยเก็บถ่ายภาพบรรยากาศแบบนี้ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ หลังจากที่พี่ๆ น้องๆ บ้านเฮานะครับ ฮ้อนเด้อพี่น้องช่วงนี้นะครับ <coughs> อันนี้เพิ่นแห่เนื่องในงานอิหยังก่อครับเนี่ย
ดอกไม้ แห่ดอกไม้
อ๋อ อ๋อ เพิ่นแห่ดอกไม้ เอาพระลงแห่อิหยังที่นี่บ่ อ๋อ นะครับ เก็บถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นี่คือฮ้อน 40 บวกแล้วพี่น้องนะครับ เลยเก็บถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ ของชุมชนตำบลสร้างปี อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษแล้วพี่น้องนะครับ
มื้อแรกมันก็จังซี่ล่ะ มันก็ไป
บ่ เพิ่นแห่ในเนื่องงานหยังเนี่ยพ่อเนี่ย
โอ้ย เทศกาลสงกรานต์นี่ล่ะ เอาพระขึ้นพระลง
อ๋อ บ่ได้เอาพระขึ้น เอาพระลง
เอาพระลง เอาพระลง
บ่
เดือน 6 ออกใหม่ค่ำหนึ่ง เดี๋ยวพระขึ้น
อ๋อ เนี่ยนะครับ พี่น้องเคยเห็นบ่นะครับ นี่คือการฮ้อนนะพี่น้อง 40 บวกนะครับ ความฮ้อน